อ่าเอาละครับคลิปนี้นะครับ อ่าจะเป็นการ มาดูว่าอ่าเราจะขโมยหมูเพื่อนยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราต้องมีเพื่อนก่อนเนาะนะครับ สามารถไปแอดเพื่อนได้ที่อ่ากลุ่มของเกมนี้ได้นะครับ จะเป็นการแอดเพื่อนแบบแอดเพื่อน Facebook นะครับ ไม่ได้แอดเพื่อนผ่านเกมเนาะนะครับ เพราะว่าการเชิญเพื่อนผ่านเกมนะนะครับ ยังทำไม่ได้นะครับ เราต้องไปแอดคนอื่นเนี่ยเป็นเพื่อนของเราก่อนนะครับจากนั้นนะครับเราก็ บนสุดนะครับที่มันมีขีดสามขีดนะฮะ แล้วก็ คำว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็ฟาร์มของเพื่อนนะครับ เลือกเพื่อนหนึ่งคนครับ ใครก็ได้นะฮะ อ่าเห็นว่าจะมีลูกหมูนะครับ มีจุกนมเต็มไปหมดเลยนะครับ จากนั้นนะฮะเรามาแตะที่ไอคอนขโมยครับ จะเห็นว่ามันจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่าเราต้องมี สามพันห้าร้อย นะครับ ในกรณีที่ เราขโมยไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็ตกลงไปเลยครับ นี่จะเห็นว่ามันจะมีรูปกรงนะครับ แล้วก็ทุกตัวเนี่ยจะเป็นลูกมือเราสามารถจับได้นะครับ แนะนำนะครับ เลือกตัวที่น้ำหนักเยอะๆนะครับ เป็นการ อัพเวลแล้วก็หาเงินในช่วงแรกที่ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะนะครับ ตัวนี้สิบโล ตัวนี้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขโมยให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า ยังไงมันก็เป็นช่วงทดสอบเนาะนะครับ ถ้าเกมเปิดจริงเนี่ยทุกอย่างจะรีหมดนะครับ อ่าวิธีการขโมยนะครับ เอาตัวไหนดี เอาตัวถูกๆแล้วกันนะครับ อืมตัวสีชมพูมีเยอะเลย อ่าแตะที่ตัวสีชมพูค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมาที่กรงนะครับ แตะคือแตะตัวที่อ่าเราจะขโมยครับ อ่าแตะค้างไว้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เอาไงดีเดี๋ยว เอาตัวที่แบบทุกคนจะสังเกตอ่าตัวเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่อ้าวมันวิ่งกลับ <laughs> อ่ะผมจะเอาตัวที่วิ่งไปหาน้ำครับอ่าตัวนี้นะนะครับ น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะครับ สังเกตง่ายดีอ่าโอเคปุ๊บแล้วก็ลากมาใส่กรงนะครับนี่จะเห็นว่าผมลากมานะลากมาใส่กรงนะครับปุ๊บ ปล่อยมือครับ นี่ อ่าขโมยไม่สำเร็จนะครับ เราก็เสีย สามพันห้าร้อย นะครับนี่ อ่าลองอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ละกันใกล้ๆดีนะฮะ เราต้องแตะใหม่แตะตรงนี้ใหม่แล้วก็ตกลงนะครับก็ลากมาปุ๊บ อ่าสำเร็จนะครับอ่าอันนี้สำเร็จนะครับนี่ แล้วก็กลับไปที่ฟาร์มของเราครับ เลเวลก็อัพแล้วนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนก็มาขโมยคืนได้ครับ โอ้โห น้ำหนัก สามพันเจ็ดร้อยสิบสี่ โลนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะฮะ ขายครับ เห็นไหมฮะ แล้วจะมีตัวหนึ่ง สองหมื่นสี่พัน เห็นไหมครับ นี่ กดขายเลยนะฮะ นี่เราก็ได้เงินมาแล้วนะครับ หนึ่งตัวเนาะ ก็คือตัวที่ผมขโมยมาเมื่อกี้แหละนะครับ ตอนนี้เรา มีเงิน สามหมื่นสามพัน ละนะครับ เรากลับไปขโมยต่อได้นะครับ แต่ที่รูปไอคอนนะครับ ไอคอนหมู นี่เนาะนะครับ แล้วก็ตกลง เสร็จแล้วนะครับ เลือกตัวที่ มีน้ำหนักนะฮะ มีน้ำหนักเยอะๆอ่ะ กลับ กลับมาดูก่อนนะครับ เนี่ย ตัวพวก เจ็ดสิบเอ็ด โลเนี่ยฮะ โอเค แล้วก็ลากมาครับ ปึ๊บ ลากมาใส่กรงนะฮะ เดี๋ยว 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 ผมหลุดเหรอ ปึ๊บ แล้วก็ลากมาใส่กรง ถ้าขึ้นรูปหัวใจแปลว่าเราได้นะครับ อ่า นี่คือไม่ได้นะครับ เอาใหม่ ปึ๊บ ก็ยังไม่ได้นะครับ อ่า จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ เราขโมยไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือ ในหนึ่งวันเนี่ยนะครับ เราสามารถขโมยได้ห้าครั้งนะครับ จะสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จก็ตาม เราสามารถขโมยได้ห้าครั้งนะครับ แล้วทุกวันเนี่ยมันจะรีเซ็ตตอนเที่ยงคืนนะครับ โอเคเนาะนะครับ การขโมยหมูก็ประมาณนี้เลย